สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลฮานอยรวมของวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เช่นเคยครับผมก็เป็นการปล่อยตัวงวดของเลขนาคราช ของวันที่ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่ก่อนอื่นที่ไปดูตัวเลขผลสรุปและแนวทางกันเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีสภาพร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภ มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขาครับ ขอทุกท่านโชคดี รวย รวย รวยครับผม นะครับ เลขนาคราชนะครับผม วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เลขนาคราชวางรูดไว้ สี่ห้าหก นะครับผม ที่ทำให้ดูนี้นะครับ ยี่สิบห้า วันแล้วนะครับผม ไม่หลุดเลยนะครับ ทั้งตัวรูดและก็ตัวเจาะนะครับผม ก็ดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม มาดูครับผม วางรูด สี่ ห้า หก นี้ สี่ เข้ากี่ครั้ง หก เข้ากี่ครั้ง ห้า เข้ากี่ครั้งนะ มาดู สี่ ครับ สี่ นะครับผม สี่ ไม่มีนะครับผม ตัวรูด สี่ ไม่มี นะครับ ห้า ครับผม ห้า เข้าไป หนึ่ง ครั้ง ครับ ห้า เข้าไป หนึ่ง ครั้งนะครับ หก ครับผม หก หนึ่ง สอง หก เข้า สอง ครั้งนะครับผม นะครับ นะครับ ตัวรูดเข้าไปทั้งหมด สาม ครั้งนะครับผมนะครับ มาดูคู่เจาะครับผม คู่เจาะนี้นะครับ เลขนาคราชวางไว้ สิบห้า คู่ สิบห้า คู่เจาะนี้นะครับ สามารถนำไปใช้งานกับหุ้นรอบโลกได้ตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับผม นะครับ แต่เลขนาคราชนั้นนะครับผม นำมานะครับผม นำวิเคราะห์ให้ดูนะครับ นำมานำมาวิเคราะห์ให้ดูแค่เฉพาะกิจกาชาดพิเศษและปกติ วี พี นะครับผม เพราะเนื่องจากเวลาการออกของ ตัวเลขผลของตัวเลขนี้นะครับผม ต่อเนื่องกันและเป็นช่วงเวลาเย็นที่เลขราชพอมีเวลานะครับผม นะครับ ในสิบห้าคู่เจาะนี้นะครับเลขราชจะเน้นให้นะครับทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกคู่นะครับ เมื่อวานเน้นไปที่นะครับหกคู่ก็เข้าไปที่แปด เก้า หนึ่งคู่นะครับ ก็ดีใจ เอฟ ซี ด้วยนะครับผมนะครับ เข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ก็อยู่ในสิบห้าคู่นี้แหละครับผมนะครับ นะครับ ยังไงขอให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนำไปใช้งานอย่างไรก็นะครับผมแล้วแต่ความเหมาะสมของ เอฟ ซี เองนะครับผม มาดูครับผมผลห้าฮานอยนี้เข้าตัวใดบ้างในสิบห้าคู่เจาะนี้นะครับ ผลเฉพาะกิจผลที่ออก สี่หกศูนย์แปดเก้า นะครับ ก็เข้าไปที่แปดเก้าอย่างที่แจ้งไปนะครับผมเข้าตัวเน้นนะครับดีใจด้วยครับผม กาชาดผลที่ออกครับผมเก้าห้าหกศูนย์เจ็ดนะครับผมก็ไปเข้าห้าหกในคู่เจาะที่ วางไว้สิบห้าคู่นะครับ นะครับ นอกนั้นก็ไม่เข้านะครับเข้าแค่สองคู่เจาะนะครับผม นะครับ ส่วนหุ้นรอบโลกนั้นก็ไปเช็คเอาเองว่าเข้ากี่ครั้งนะครับผมการทำสถิติและมีข้อมูลในมือถือว่าได้เปรียบนะครับผม มาดูครับวันที่นะครับวันที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบธันวานะครับผม ยี่สิบธันวา สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเลขรัดปล่อยอะไรไว้ให้นะครับ เลขนาคราช นะครับ ก็เดินทางมาแล้วนะครับสูตรนี้ยี่สิบหกวันนี้นะครับผมไม่หลุดเลยนะครับผม จะเดือนหนึ่งแล้วนะครับผม ครับผมขอให้เดินต่อไปนะครับผม ฮานอยนะครับ วันที่ยี่สิบนะครับ ยี่สิบธันวานี้เป็นวันเริ่มต้นของนะครับ ครับผม ของศาสตร์ตัวเลขนะครับศาสตร์ตัวเลขจะมีผลเกี่ยวนะครับเริ่มเป็นของปีใหม่นะครับผมไม่ใช่ปีเก่าแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับผม ก็ให้สำรวจดูว่าผู้ใดมีโชคมีลาภ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับผมณวันนี้ก็มีหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับ ตัวเลขประจำตัวหรือดวงใดๆก็ตามแต่นะครับ นะครับนี่เล่าสู่ฟังนะครับเป็น เป็นดวงโลกดวงนะครับเป็นดวงเป็นฤกษ์ที่ต้องเปลี่ยน นะครับ ในทุกๆปีของคนทั้งหลายนะครับ ก็ขอให้มีโชคมีชัยนะครับผม นะครับ จากที่ทุกข์ก็ขอให้สุขนะครับผมจากที่ดีอยู่แล้วขอให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับผมทุกๆท่านนะครับ ก็ทีนี้มาเข้าสู่โหมดตัวเลขของเรานะครับผม เลขราชวางรูดไว้สี่ห้าหกนะครับสี่ห้าหก คู่เจาะก็มีสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ห้า สี่หกนะครับ ห้าเจ็ด ห้าเก้า ห้าหก แปดเก้านะครับ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะครับผม นะครับ ตัวเลขทั้งสิบห้าตัวนี้นะครับผมนำไปใช้งานได้ตั้งแต่เช้ายัน ปิดหุ้นนะครับทุกหุ้นนะครับ นะครับ แต่เลขราชนำมาเปรียบเทียบแค่ห้าฮานอยนี้นะครับผม อย่างที่แจ้งไปนะครับผมว่า เป็นเวลาที่นะครับผม ว่างของเลขราชเลยทำให้เป็นแนวทางให้ดูนะครับผม นะครับ นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตามอยู่แล้วก็จะเห็นได้ว่านะครับสูตรที่ทำให้ดูนี้นะครับยี่สิบหกวันไม่หลุดเลยนะครับ ทั้งตัวเจาะและตัวรูดนะครับผมนะครับ นะครับ สิบห้าคู่นะครับ วันนี้นะครับผมเลขนาคราชเน้นให้นะครับ ห้าคู่นะครับห้าคู่ขอให้ตัวเน้นเข้านะครับผม เน้นที่ห้าเจ็ด ห้าหก แปดเก้า หกเก้า เจ็ดแปดครับผมนะครับ ห้าคู่นะครับ แต่ทุกๆตัวนะครับผมในสิบห้าคู่เจาะนี้นะครับสามารถมาได้นะครับผมสำหรับ นะครับ เอาละครับผม เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้นะครับผม ท้ายนี้นะครับผมเลขราชขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีครับผม รวยรวยรวยครับผมสวัสดีครับ